สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ยังคงต้องจับตาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุโซนร้อนคมปาซุนะครับที่ล่าสุดนั้นได้เหนี่ยวนำความชื้นทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นครับโดยเหนี่ยวนำความชื้นไปหล่อเลี้ยงตัวของพายุครับพื้นที่ภาคตะวันออกจึงเกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับที่มีปริมาณฝนสะสมมากกว่าห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับเรียกได้ว่าเป็นฝนที่ตกหนักเกือบตลอดทั้งฤดูนะครับหรือว่าฝนที่ตกเกือบตลอดทั้งปีขณะที่ล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนนะครับยังมีทิศทางที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วง สิบสี่ ตุลาคมนี้แม้ว่ารัศมีของมันนั้นจะถูกปรับให้กินพื้นที่แคบลงนะครับแต่ยังส่งผลกระทบในพื้นที่บริเวณของพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ ไปดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาซุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ละติจูดที่ สิบเก้าจุดสอง องศาเหนือนะครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่ร่องฝนพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับขณะที่ร่องฝนนั้นก็จะพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างเข้าสู่พายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาซุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับและพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคใต้ครับขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ และหากเราดูจากแบบจำลองสภาพอากาศล่าสุดนั้นนะครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิ เอฟ รวมถึงศูนย์การเตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมของกองทัพเรือสหรัฐปรับคาดการณ์นะครับรัศมีของพื้นที่การเกิดพายุนั้นโฟกัสแคบลงครับขณะที่โมเดลแบบจำลองสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่ร่วมกับ Windy นะครับก็จะเห็นทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุนะครับเมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามครับก็จะอ่อนกำลังอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณแถวๆพื้นที่เวียดนามพื้นที่แถวลาวนะครับสลายตัวอย่างรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นการกินพื้นที่รัศมีของพายุลูกนี้นะครับก็จะแคบลงครับแต่ว่าพื้นที่ที่คาดการณ์กันว่าพายุลูกนี้จะมาสลายนะครับก็คือบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางจังหวัดเชียงรายจังหวัดน่านครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยจังหวัดเลยพิษณุโลกพิจิตรรวมถึงพื้นที่จังหวัดตากนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ทางภาคเหนือครับรวมถึงพื้นที่เพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิและก็พื้นที่ของร้อยเอ็ดนะครับเป็นพื้นที่ที่รัศมีของพายุนั้นจะทำให้เกิดฝนครับขณะที่ลมหนาวหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงบนอากาศเย็นนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมนี้นะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าก็จะทำให้อากาศเย็นลงครับโดยลมหนาวนั้นนะครับที่แผ่ลงมาปกคลุมครับก็จะทำให้พื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือมีฝนครับเนื่องจากว่าความกดอากาศสูงที่ลงมานั้นเมื่อมาเจอกับมวลอากาศที่ร้อนชื้นก็จะทำให้เกิดฝน ขณะที่ร่องมรสุมนั้นก็จะไปพัดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นในช่วง สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับที่จะมีโอกาสเกิดฝนอยู่มาดูจากแบบจำลองเส้นทางของพายุจากวินดี้กันบ้างนะครับยังคงแนวโน้มทิศทางที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในช่วง สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ นะครับระหว่าง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับจากแบบจำลองแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อพายุเคลื่อนลงอ่าวตังเกียแล้วก็จะค่อยๆประชิดทางชายฝั่งเวียดนามนะครับแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ของเมืองวินนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางที่พายุเคลื่อนผ่านครับหลังจากนั้นก็จะขยับขึ้นไปบริเวณลาวครับแล้วก็ออกสู่ทางฝั่งพม่าทางท่าขี้เหล็กนะครับขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับเพราะฉะนั้นฝนที่จะเกิดส่วนใหญ่ก็มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องฝนนะครับที่เข้าสู่ตัวของพายุหลังจากนั้นเราก็จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนเข้าทางดานังเวียดนามอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เข้าทางพื้นที่อัตตปือของลาวเข้าสู่พื้นที่ทางภาคกลางภาคตะวันออกอีสานล่างครับแล้วก็จะผ่านพื้นที่ภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครออกสู่ทางฝั่งตะวันตกนี่เป็นแบบจำลองของวินดี้นะครับแต่ถ้าเราไปดูฝนนะครับดูฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงที่พายุเข้ากันบ้าง สิบสี่ ตุลาคมนะครับวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นบริเวณแถวๆพื้นที่ทางด้านภาคกลางภาคอีสานนครราชสีมาทางนครสวรรค์นะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะเกิดฝนเนี่ยนะครับก็จะมีทางพื้นที่ของ ใกล้ๆกับพื้นที่ของ กัมพูชานะครับทางฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนด้วยเช่นเดียวกันครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าฝนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะปกคลุมแต่ฝนสีชมพูหนักๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ฝนที่ตกทางพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะรวมถึงพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกด้วยนะครับของประเทศไทยครับที่จะต้องเฝ้าระวังครับซึ่งทางสสนกก็เตือนนะครับสำหรับพื้นที่ของภาคตะวันออก สิบสอง ถึง สิบแปด ตุลาคมนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มีฝนตกหนักนะครับพื้นที่สี เหลืองๆเขียวๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นฝนที่ตกหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีวันที่สิบหกเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาแถวกาญจนบุรีแถวอุทัยธานี นะครับแล้วก็พื้นที่แถวแถวสิงห์บุรีครับพื้นที่โซนตะวันออกก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พื้นที่ทางภาคอีสานตอนล่างบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ พื้นที่นครราชสีมาจังหวัดสระบุรีมีฝนเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นการคาดการณ์นะครับในวินดี้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงและก็อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนฝนที่จะตกในพื้นที่ของวันนี้นะครับก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ประเทศไทยทางโซนฝั่งภาคอีสานนะครับที่มีพื้นที่สีแดงคาดการณ์ฝนเอาไว้ว่าจะเป็นพื้นที่ของบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็พื้นที่สีแดงภาคตะวันออกจันทบุรีจังหวัดตราดครับส่วนภาคกลางก็จะมีสีเหลืองๆที่คุณผู้ชมได้เห็นนครสวรรค์ชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับราชบุรีไล่ลงมาเลยนะครับนี่เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักมากนะครับทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ